คนที่เปิดใจเรื่องโหย่งเหิงให้ฉันก็ขอขอบคุณคุณจอมขวัญพุ่มเกตค่ะ ซึ่งคุณพ่อเองเนี่ยมี โรคเป็นของตัวเองหลายโรค แล้วใครมีโรคเป็นของตัวเองบ้างที่เนี้ย เริ่มต้นจากความดันไขมัน หลังจากนั้นมาก็เบาหวาน มาทำไมพ่อเริ่ม รับยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอัมพฤกษ์ เรามาล่าสุดนี่ก็ ไขมันอุดตันตรงขั้วหัวใจก็ได้ไปทำใบพัดทำบอลลูน ทีนี้แกก็หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่ถึง6 เดือนหรอกเพราะว่า ไขมันอ่ะมันได้แค่ไปกั้นไว้เลือดมันเดินไม่สะดวกเดี๋ยว ตอนนี้ก็เริ่มไตไม่ดีแล้วนะลูกเขาพูดงี้เราก็เอ๊ยยังไงพอดีพี่เขามาแนะนำโหย่งเหิงเนาะ ตอนแรกพี่เขาไม่รู้หรอกว่าพ่อเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเอาคุณน้องเนี่ยสมัครนะวันนี้วันแม่อีก2 วันวันแม่แล้วนะตอนนั้น อีก2 วันวันแม่แล้วน้องเอาไปให้แม่กินก่อน เราก็ยาอะไรก็ไม่รู้ดีเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้จักไงคะเพราะว่ายังไม่เปิดใจเพราะว่า พวกสมุนไพรมันมีเยอะบ้านเราอะหลายยี่ห้อ ก็คือเจอมาเยอะเราก็ยังไม่เชื่อไม่เปิดใจ ยังไงกินก่อนแล้ววะพ่อแม่กูเป็นอะไรไปทำไง ก็ดื่มเองค่ะ พอดื่มแล้ว จากที่ปวดเข่าปวดหัวไหล่เป็นไมเกรนก็หลายโรคอยู่เหมือนกันเพราะว่าทำงานประจำยืนมา21 ปีอะค่ะ ทีนี้ก็พอดื่มเข้าไปแล้ว
ทำงานขอโทษทำงานที่ไหน
ทำงานบริษัทไทโลยังทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ ทำมา21 ปีก็ อาการเหล่านี้มันก็เยอะอดนอนมากเป็นไมเกรน ก็จะไปนวด แพทย์แผนโบราณนะคะจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หายแต่แล้วหมอก็บอกไม่เหมือนกัน โรงพยาบาลก็ไปหาหมอทีละ 2,000 2,000 จนเบิกงบหมดก็เลิกไปหาไปนวดพอกินแล้วกลับมาไม่มีงบที่จะเบิกแล้วก็ให้ลูกเหยียบบ้างนวดบ้าง มือก็ชานิ้วก็ล็อก ทำงานจับคือเป็นคนตรวจสอบตลับเมตรหลุดมือค่ะ มันชามันล็อกหมด ลั่นไปถึงแขนไปทั้งหมดทำงานก็ลำบากค่ะทีนี้จู่ๆมาวันหนึ่งดื่มโหย่งเหิงไปได้ อาทิตย์หนึ่งขวดเล็กค่ะ แต่ดื่มได้อาทิตย์หนึ่งพอดีจู่ๆลูกสาวบอกอ้าวไม่ต้องเหยียบกันแล้วเหรอแม่ จนลืมมาค่ะว่าอ้าวเข้ากะไมเกรนก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วหัวเข่าก็จากที่เดินเดินมาวันแรกๆขึ้นตรงเนี้ยไม่ได้ค่อยๆก้าวย่องลงก็ตักกระแตกปวดเข่าหมอก็บอกให้ลดน้ำหนักอย่างเดียวเลยอะมันยากเนาะเพราะสะสมมาหลายปีแล้วอะ
มันที่ปากแล้วมันที่ปากแต่มันออกตรงไหนไม่รู้แต่ว่าที่ปากนี่สำคัญ
นะ ก็พอดี หลายๆโรคของเราก็มันก็หายไปแล้วที่สำคัญริดสีดวง ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น ทีนี้เราก็เริ่มมั่นใจพี่เขาก็เริ่มมาพูดเรื่องธุรกิจกับเรา เราก็ปิดโกเลย2 ขวดใหญ่ให้พ่อดื่ม เริ่มแรกพ่อที่ว่าหลายๆโรคอะ แค่ยกสุ่มไก่นะพี่น้องตอนไปสัมภาษณ์
ใช่
เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแกแต่รู้ว่าแกไม่สบายหลายโรค เพราะทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลก็คือต้องเป็นเราไงก็จะรู้ตอนนั้นแหละ ทีนี้ก็ มันกินดี ยกสุ่มไก่ไม่เหนื่อยแล้วทุกวันนี้จักสานทำงานบ้านได้หลายอย่าง พอสักระยะหนึ่ง ก็ไปหาหมอแล้วหมอเขาก็บอกว่าไปทำอะไรมาควบคุมยังไง ไอ้เบาหวานนะน้ำตาลมันปกติความดันก็ปกติแล้วนะลุง ไขมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะทำยังไงโอ้ยดีใจเอามาอีกอีหนูบอกงี้ แกก็ดีขึ้นทุกวันนี้อาการแก คือทุกอย่างที่เป็นตอนนี้เหลือรักษาไตอย่างเดียวเพราะว่า กินยามาเยอะสะสมในร่างกายเยอะมากเพราะว่าพอเรายิ่งศึกษาดูแกก็ เราก็อธิบายแกก็ใช่ใช่ใช่เพราะมันเริ่มมีโรคหลายๆอย่างหัวใจทั้ง เยอะมากค่ะมัน พอตรงนี้มันตอบโจทย์ได้แล้วก็เลยเริ่มแนะนำคนทำเป็นธุรกิจ เราเริ่มแรกๆก็ยังมองไม่เห็นธุรกิจหรอกแนะนำไปแนะนำมาได้ตังค์
โอเคเลยเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆเดี๋ยวเราขอขอบคุณน้องเขาณที่นี้เวลาเขาจำกัดนะโอเคตบมือให้น้องเขาหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณ